ด้วยความเคารพอย่างสูงขออนุญาตนำเรียน มาดามขอเสนอหน้าหน่อยนะคะ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากค่ะ เอาคลิปเบาๆสมองมาให้ชมกันค่ะ แม่แพะลูกแพะวิ่งมาทักทายนะคะ มาดามไปเดินขึ้นเขาค่ะ แล้วก็เดินผ่านชาวบ้านที่เขาเลี้ยงแพะไว้นะคะ เสนอหน้ากันเชียว ก็แวะทักทายพูดคุยกับเขานิดหน่อยค่ะ ก่อนที่จะเดินผ่านไปค่ะ ช่วงนี้ใน NORWAY เป็นช่วงฤดูใบไม้ผลินะคะ ใบไม้ดอกไม้ก็จะเริ่มผลิดอกออกใบค่ะ สวยงามค่ะ ก็ถ้าชอบคลิปของมาดามยังไงก็ขอกดไลค์กดติดตามให้มาดามด้วยนะคะ เดินออกกำลังกายกับเพื่อนชาวฝรั่งค่ะ ชอบปีนเขามากเวลาที่ว่างๆ เวลาหยุดพักจากงานค่ะ ก็จะไปออกกำลังกายกันสักหน่อยค่ะบนภูเขา ชาวน NORWAY ชอบเดินป่าเดินเขานะคะ เพราะว่ามันไม่มีที่ไปค่ะ และเขาก็จะพาสุนัขไปด้วยค่ะ เดินเดินอยู่บางทีก็เจอฝูงกวางนะคะ ตอนนี้เราตัดภาพมาที่
ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านบนภูเขานะคะ
หมู่บ้านเล็กๆของชาว NORWAY ค่ะ
เป็นบ้านพัก
ซึ่งอยู่บนภูเขานะคะ
บนภูเขาภูเขาสูงมากๆเลย
คิดดูนะคะว่าช่วง winter นี่จะระทมระทวยแค่ไหนค่ะ เพราะหิมะมันเยอะมากๆค่ะ อันนี้เราขับรถชมวิวไปเรื่อยๆนะคะ วิวก็จะประมาณแบบนี้ค่ะ สวยงามก็เป็นคลิปเบาสมองค่ะพี่น้อง เอามาให้ดูให้ชมกันค่ะน้ำตกที่ NORWAY นะคะ ภูเขาจะเป็นลักษณะนี้หินก้อนเท่าบ้านเนี่ยค่ะ บ้านพักตากอากาศนะคะ บนภูเขา บรรยากาศจะเงียบเชียบมากจะไม่มีเสียงเลยค่ะ ชาว NORWAY นี่จะถือเป็นกฎระเบียบอย่างยิ่งเลยนะคะ เรื่องรบกวนสิทธิของคนอื่นนี่ไม่ได้ค่ะ เราจะไปตะโกนตะโกนโวกเวกโวยวายร้องเรียกกันอย่างนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาถือเป็นเรื่องสำคัญมากๆค่ะ เรื่องสิทธิและเสรีภาพในทุกคนห้ามแตะต้องซึ่งกันและกัน NORWAY จะออกลักษณะแนวนี้ค่ะ จะอยู่เงียบๆตัวใครตัวมันค่ะ ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของคลิปแล้วนะคะ มาดามก็ขอฝากไว้แค่นี้นะคะ เอามาให้ดูให้ชมกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ